ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ เรา ก็มีกิจกรรม ไปร่วมทำบุญ วัน สำคัญ นะ ก็คือวัน เฉลิม พระชนมพรรษา แล้วก็ พวกเรา ก็มีโอกาส ไปน้อม เจริญกุศลกัน นะ ไป ใส่บาตรถังน้ำ ที่สวนกล้วย วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีความปิติ ที่พวกเรา ถึงแม้จะเป็นกลุ่มเล็กๆไม่มากนัก แต่ก็ร่วมแรงร่วมใจ ที่จะไปส่งเสริมการกุศลนอบน้อม การที่เรา เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็จะต้องไปทำการกุศลกัน ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น เสียสละ ส่งเสริม ให้พวกเรานั้น เป็นผู้เจริญ ทางใจ การเจริญทางใจ ก็หมายถึงพัฒนา เพื่อจะคลายอดีตความหลังของเรา ที่ใช้ชีวิตกันมาผิดหวังบ้าง สมหวังกันบ้าง รันทดหดหู่กันบ้าง ก็มาแก้ไขสิ่งที่เป็นอดีต ความหลังของเรา นะสู่ปัจจุบันการ เติมให้เต็ม แล้วก็เป็นกำลังใจ ในปัจจุบันการของเรา ได้พูดได้คุย กันอยู่สม่ำเสมอในเรื่อง จิตใจ ที่จะคลายอดีตที่ผ่านมา เพื่อจะให้เป็นปัจจุบันการของเรา เพราะฉะนั้นมนุษย์เรา เป็นปกติ ปุถุชนทั้งหลายที่ได้เกิดมามีร่างกายมีชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตครองเรือนกัน ก็จะสั่งสม ประสบการณ์ชีวิต เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ก็จะเกิดความดีก็ห่วงหาอาลัยอาวรณ์ ความไม่ดีไม่งามก็เกิดความรังเกียจ นะ แต่ทั้งสองด้าน ก็จะเป็นสิ่งที่ค้างค้างเอาไว้ในใจ บันทึก เอาไว้ในความทรงจำยากเหลือเกินถ้าหากว่าเราไม่สร้างการพัฒนาใจ เพื่อจะแก้ไขอดีตที่ผ่านมานะให้เดินทางสู่ความเจริญยิ่งขึ้นสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน ของเรากัน แล้วก็เต็มเปี่ยมเป็นผู้ที่พร้อมสมบูรณ์ไปด้วย การใช้ชีวิต ด้วย เขาเรียกว่าวาระที่เราเห็นปัจจุบันการของเรา ปัจจุบันการถ้าเราสั่งสมคุณงามความดี ด้วยทานศีลสมาธิปัญญา ได้เราก็มาตอบแทนคุณกัน ในเรื่องผู้ที่ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย บุตรบริวารทั้งหลายของเรา การตอบแทนคุณในสิ่งที่เป็นปัจจุบันการนั้น ก็จะต้องหมั่นเพียรสร้างคุณงามความดี ในเรื่อง ภายนอกภายใน ภายนอก ก็เป็นเรื่อง ส่งความสุขความยินดีให้กันและกัน สิ่งที่เรามีโอกาสน้อมระลึก นะถึงกันและกัน เพื่อจะให้ส่งเสริมแก้ไข และก็นำไปสู่ความเบิกบานร่วมกันอย่างไร นั่นหมายถึงเราได้กระทำปัจจุบันการของเรา แต่เราก็ต้องเข้าใจการสั่งสมทั้ง ความดีงาม และสั่งสมทั้งความไม่ดีไม่งามนั้น จะเป็นสัญญาบันทึก เก็บเอาไว้ในใจของเราสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น จะต้องเติมให้เต็มเติมให้เพียบพร้อม ของเราในปัจจุบันการนั้น ก็จะต้องฝึกอบรมจิตใจตนเอง เพื่อจะให้เปลี่ยนแปลง จากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราทำความดีให้กันทำอย่างไรใจของเราจะไม่คั่งค้าง นะไม่รู้สึกโหยหาสิ่งที่เป็นความดีต่อกัน การที่เราทำความดี เราก็ทำเป็นปกติ นะแต่ใจของเราเท่านั้น ที่จะไม่ ไปพะวง ไปไขว่หา ไปวิงวอน ประสงค์จะได้ จับต้อง ยึดมั่นสิ่งที่เป็นความดีนั้น ให้เราโหยหาอะไรอาวรณ์ ความเป็นปัจจุบันการเราจะต้องเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาจิตใจของเรา นะก็คือแก้ไขสิ่งที่เป็น อดีตที่ผ่านมา ถูกบันทึกเอาไว้ในความทรงจำ ของเรา ถ้าจะเรียก เราจะสร้างหนทางของการที่ มีที่พึ่งของเรา จากความเป็นปัจจุบันการ ก็คือการฝึกอบรมตัวเอง ด้วยศีลสมาธิปัญญา และพร้อมที่จะใช้ชีวิตของเรา ในหน้าที่ปัจจุบันการของเราตามวัย นะโดยควบคุมหลักเกณฑ์ก็คือศีล ศีลที่เราจะต้องควบคุมระมัดระวังอย่างยิ่ง ก็จะต้องไม่ทำร้ายตนเองและทำร้ายผู้อื่น ด้วยการฝึกสติสัมปชัญญะนะให้เกิดขึ้นสามารถรู้ความเป็นปัจจุบันการของเรา ทั้งความคิดทั้งคำพูดทั้งการกระทำของเรา ให้สอดคล้องตรงกัน ถ้าหากว่าเราฝึกความสอดคล้องตรงกันอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้คิดผูกยึดติดกับสิ่งที่เป็นตัวตน ในความสุขความยินดีนั้น ก็เป็นสิ่งสำคัญทีเดียว เราอาจจะไป วนเวียนสู่วัฏฏะสงสารต่อไป ถ้าหากว่าเรา พัฒนาการ ให้เกิดความเป็นปัจจุบันการของเรา ก็คือฝึกสติระลึก รู้จักความคิดรู้จักสิ่งที่จะต้องมาพูด สิ่งที่จะต้องมีการกระทำทางกายของเรา แบบปลดปล่อย นะทำแล้วปลดปล่อย ทำแล้วใจของเราไม่โหยหา ไม่อะไรอาวรณ์ ทำแล้วเบิกบานนะตนที่ทำก็ต้องเบิกบาน แต่เบื้องต้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องฝืนกระแสความ เบิกบานอาจจะมีจิตที่คัดค้านสงสัย ว่าทำไมเรา เรียนรู้ปัจจุบันการต้องฝืนต้องทวนกระแส ของเรา ความเป็นจริงการใช้ชีวิตประจำวันก็ต้องแยกแยะ มนุษย์เราย่อมมีกรรมไม่เหมือนกัน นะบางท่านก็จะมีกรรมเรื่อง ยินดีจากการเสพ ได้ยิน นะเพราะฉะนั้นบางท่านก็ยินดี จากการได้เสพการเห็น บางท่านก็ยินดีจากการเสพได้กลิ่นลิ้มรส ได้สัมผัส เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องทำความเข้าใจ และสามารถน้อมจริตวิสัยของแต่ละบุคคล ด้วยเหตุของการที่เสพยินดีไม่เหมือนกัน ก็เป็นเหตุของกรรมนะการกระทำของตนก็แตกต่างกัน อย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเราสังเกต ในสิ่งที่เป็นรูปภายนอก บางท่านก็ชอบสีขาวบางท่านก็ชอบสีแดง บางท่านก็ชอบสีชมพู หลากหลายเพราะนั้นจิตใจของแต่ละบุคคลนั้น เสพทางตาไม่เหมือนกัน นั้นเราจะเห็น มีกิจกรรมสั่งสมไปด้วยวัตถุปัจจัยภายนอก ก็เพราะเหตุทางใจ มีความยินดีแตกต่างกัน โลกก็เป็นแบบกระแสโลกอย่างนั้น เราจึงมีการพัฒนาความเป็นปัจจุบันการตามพระธรรมคำสอน ก็คือการเรียนรู้เรื่อง พัฒนาปัจจุบันการก็คือฝึกสติฝึกสมาธิ ฝึกการเข้าถึงหน้าที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของเรา นะเมื่อฝึกรู้จักสิ่งที่เป็นจริงนั้น นะจะเกิดขึ้นกุศลก็ดีอกุศลก็ดี ถ้าเรารู้ทัน เบื้องต้นเราจะควบคุมได้ เพราะเราจะ ระมัดระวังยับยั้ง ไม่ให้ไหลหลงไปสู่ กระแสความผิด นะศีลธรรมและกฎหมาย นะนั่นหมายถึงเรา ควบคุมเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ การควบคุมนั้นเท่ากับเราระวังกรรมที่เป็นอกุศล ไม่ให้เกิดขึ้นกับเราไปประทุษร้ายผู้อื่น จากการที่เกิดความยินดีแตกต่างกัน ยุคสมัยใหม่ เราขับรถตามท้องถนน เราก็ได้เห็นได้ยิน นะได้สัมผัสต่างๆหลากหลายด้วยกัน บางทีก็ขับรถอยู่เพลินๆ ก็จะมีเสียงดังๆนะมีเสียงเพลงดังๆทะลุ กระจกที่เราปิดไว้เข้าไปภายในห้องโดยสารของเรา สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าบางท่านก็มีความยินดี บางท่านก็ไม่ได้มีความยินดี ก็ทำให้เป็นเหตุเกิดการขุ่นเคืองทะเลาะเบาะแว้งเศร้าหมอง กันได้ จึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องฝึกเราให้มีสติ มีสมาธิรู้ทันสิ่งที่ได้ยินนั้น แล้วเราก็ไปดูสภาวะของเราเกิดความยินดี หรือไม่ยินดี นะเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีโอกาส ในการที่ จะได้น้อมความเป็นปัจจุบันการ รู้สึกได้ว่าจิตใจของเราเกิดความยินดียินร้าย เราก็จะควบคุมได้เป็นเบื้องต้นไม่ให้ออกไปสู่การโต้ตอบ ล่วงเกินกันด้วยกายวาจา ด้วยใจของเรา แล้วก็หลากหลายมีทั้ง สิ่งที่เป็นภาพต่างๆเราขับรถนั่งรถประจำทางนั่งรถส่วนตัว เราก็มีความรู้สึกผ่านตาของเรา ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งยานพาหนะ ผ่านตาใจของเราสลับสับเปลี่ยนไปด้วย ยินดีบ้างยินร้ายบ้าง สิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องน้อมไปด้วยสมาธิสติระลึก เข้าถึงใจของเรา ว่าใจเราเกิดขึ้น นะแต่สภาพที่เห็นนั้นเป็นความยินดียินร้าย นะทำให้เห็นจิตใจที่มีปฏิฆะ เกิดขึ้นในใจของเรา หรือไม่ เพราะฉะนั้นมากมายหลายแนวทาง บางทีเราก็ขับรถไปตามถนน นะก็มีควันไฟมากมายเข้าไปในห้องโดยสาร จิตใจของเราก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านหรือจำนวนมาก ใจก็เศร้าหมองเกิดปฏิฆะ นะว่าสิ่งนั้นคืออะไรทำไม เกิดขึ้นทำไมเป็นไป และทำไมไม่แก้ไข นั่นหมายถึงธรรมชาติของชีวิต ก็ได้พบได้เจอสิ่งที่เป็นจริงในกระแสแห่งการ เรียนรู้ความเป็นปัจจุบันการ แต่เรารู้เหตุของความทุกข์ จากสิ่งที่เกิดความยินดียินร้ายอย่างนี้ นะเรียนรู้ไปอยู่ปัจจุบันการไป สิ่งใดที่เกิดเรารู้ แต่เราก็เห็นความไม่เที่ยงของการเกิดนั้น สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทีนี้ประโยชน์อย่างยิ่งที่เราน้อมรู้จักเหตุของความเป็นไปโดยธรรมชาติอย่างนี้ เท่ากับเราเห็นความไม่เที่ยง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วก็ผ่านไปตามนั้นจริงๆ เหมือนกัน นะจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่พื้นฐาน ของการฝึกอบรมตนเอง อยู่กับปัจจุบันการอยู่กับความทุกข์ความสุข อยู่กับความผันแปรของสังคมปัจจุบันการอย่างนี้ เมื่อเรามีสติน้อมเห็นจิตใจของเราเกิดสภาพทุกข์ เราก็จะประคับประคองด้วยคุณงามความดี ไม่วู่วามไม่ตัดสินใจ เข้าข้างตนเองและไปสู่การประทุษร้ายกัน นะสิ่งเหล่านี้มีคุณมีประโยชน์อย่างยิ่ง นะถ้าพวกเราทั้งหลายฝึกปัจจุบันการ เราก็จะอยู่กับปัจจุบันการ จนอดีตที่ผ่านมา เราก็ไม่ได้ผูกติดสัญญา ความทรงจำต้องรื้อฟื้น ต้องใคร่ครวญถึงอดีตวาระต่างๆของเรา แต่เชื่อมั่นนะตามที่มีประสบการณ์ ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ว่าการที่เราจะคลาย ในสิ่งที่เป็นอดีตนั้น วิธีแก้ไขของเรา ต้องฝึกสติรู้สภาพกาย รู้สภาพ นะการกระทบตาหูจมูกลิ้นกายของเรา เมื่อรู้แรงกระทบ เราก็จะน้อมหาจิตใจของเราเกิดเป็นทุกข์จากแรงกระทบดังกล่าว กันหรือไม่ นะถ้าหากว่าเราฝึกปัจจุบันการแล้ว เห็นทุกข์เกิดขึ้นในใจจากรูปที่เห็น จากกลิ่นที่เราริมสัมผัสเป็นกลิ่นต่างๆสัมผัสรสชาติต่างๆสัมผัสได้ยินต่างๆนั้น มีความรู้สึก อย่างไรมีความ ไม่เที่ยงเกิดขึ้นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นพวกเรา ที่ศึกษาปัจจุบันการนั้น จำเป็นที่จะต้องรู้สึกตัว ตามสภาพแห่งความจริง ยามที่เรายืนเดินนั่งนอน นะจะเป็นประโยชน์กับเรา เราจะไม่ปรุงแต่งฟุ้งซ่าน ไปสู่ประทุษร้ายผู้อื่นด้วยความคิดด้วยคำพูด และด้วยการกระทำของเรา นะพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาส นะฝึกอบรมตนเอง จะเป็น สมาธิภาวนาก็ดี หรือเจริญสติปัฏฐาน ก็ดี เราจะเห็นสภาพใจของเรายิ่งขึ้น เห็นความเป็นปัจจุบันการของเรายิ่งขึ้น การที่เป็นปัจจุบันการของเรา นั่นหมายถึงเรามีสติ รู้จักสภาพธรรมตามความเป็นจริงของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ในความคิด ถ้าเราน้อมจนเข้าถึงความคิดเข้าถึงความรู้สึกทางใจ เราก็สามารถเห็นความไม่เที่ยงแน่นอน พอเห็นความไม่เที่ยงทั้งกายและใจ นั่นเองที่เราบอกว่า เราจะแก้อดีตได้อย่างไร เป็นเหตุทำให้เราเดินสู่ปัจจุบันการ ด้วยการมีสติ เห็นสภาวะ สิ่งที่ปรากฏต่างๆเราน้อมหาใจ จนรู้สึกได้ว่าใจของเรา เบาบาง อ่อนตัวลงไป จน แตะต้องสัมผัส แต่ละสิ่งที่เป็นการพัฒนาแต่ละคู่คู่ไป เพราะนั้นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียว แต่เราจะคลายอดีตนะที่ผ่านมา เพื่อจะคลายการยึดภพยึดชาติ แต่เราน้อมถึงอดีต นะสิ่งนั้นยังค้างค้างสิ่งนั้นยังมีความรู้สึกต้องการ เราจะคลายภพชาติของเราได้อย่างไร นะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่ได้พูดจากัน ซ้ำๆเป็นคำถามเดิมๆแต่เราทั้งหลายก็ต้องมาปรับนะให้ เข้าใจสอดคล้องนะกันอยู่สม่ำเสมอ กิจกรรมที่เราได้มีโอกาสไปตักบาตรทางน้ำ เราได้เห็นสัจธรรมต่างๆในกิจกรรมการใส่บาตร นะหลายบุคคลก็มีหลายแนวคิด แนวการกระทำของตน และจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยน นะเสวนาธรรมกัน ข้อสงสัย ก็จะบันทึกเอาไว้ในความทรงจำการที่เราเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน สำคัญอย่างยิ่งก็คือนำมาสอนตัวเรา เพื่อจะให้รู้จักคำว่าวัฏฏะสงสาร จะเข้าใจสิ่งที่เป็นโลกุตระ ในความจริงของกายวาจาใจของเรา เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ ตามพระธรรมคำสอน เพื่อจะคลายอดีต ที่เคยยึดมั่นถือมั่น ก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการฝึกสติให้เกิดขึ้น ฝึกสมาธิให้เกิดขึ้น และเราจะรู้อยู่ในกระแสแห่งพระธรรมคำสอน จึงเรียกว่าเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง จะเห็นว่าใจของเราด้วยความคิดของเรา ก็จะไม่มีการปรุงแต่งนั่นเอง นะก็วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ